สวัสดีครับ ผมรุ่งนะครับผมหัวหน้าที่ปรึกษาการขายนะครับฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำตัวไฮไลท์หรือว่าเจ้าตัว Open Cab รุ่น XLS ตัวนี้นะครับผมที่จะเริ่มจัดงานวันที่ เก้า ถึงวันที่ สาม นี้นะครับผมงาน Ranger Day นะครับก็ตัวนี้นะครับในวันงานนะครับผมจะมีโปรให้เลือก สอง แบบสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราให้ไปเลยนะครับสูงสุดที่ สี่สิบแปด งวดพร้อมชุดแต่งนะครับหรือลูกค้าจะเลือกเป็นโปรรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับดอกเบี้ยปกตินะครับพร้อมแต่งนะครับอยากได้แบบไหนต้องการยังไงนะครับผมเข้ามาคุยกันเข้ามาเจอกันและงานตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสาม นี้นะครับลูกค้าเข้ามาร่วมงานนะครับผมอ่าก็จะมีของชำร่วยติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับออกรถนะครับผมวันนั้นนะครับในวันงานก็ยังได้บัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีอะไรพิเศษนะครับผมมาที่ด้านหน้านะครับตัวนี้ตัวไฟนะครับผมก็ยังคงเอกลักษณ์สไตล์เดิมนะครับไฟจะมีขนาดใหญ่นะครับผมสีสันสวยงามด้านในจะเป็นสีส้มนะครับ มาพร้อมกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมจะเป็นสี แบบนี้เลยนะครับสีเทาดำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเรายังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับในรุ่นของ XLS ตัวนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าออปชันมาค่อนข้างครบนะครับตัวยางนะครับผมเป็นยางดันลอปนะครับตัวนี้ครับ สองหนึ่งห้า อาร์ เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับผมอ่าสวยงามลงตัวนะครับผม แล้วก็มาที่ตัวแก้มนะครับผมตัวครอบแก้มแล้วก็ครอบกระจกนะครับ กระจกหูช้างอ่าก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับดูตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวเข้ากันได้อย่างพอดีพอดีเลยนะครับ ก็มาถึงด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้ในรุ่นของ XLS ตัวนี้นะครับผมจะมีกันชนมาให้ด้วยนะครับผมก็สวยงามครับผมอ่ามาพร้อมกับตัว อ่าชื่อรุ่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ XLS นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ยังมีตัว อ่าไฟส่องกระบะนะครับผมไฟดวงที่สามเนาะตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้หลายแบบนะครับเวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะครับผมตัวนี้ก็จะขึ้นไฟแดงโชว์ทำให้รถข้างหลังเราสังเกตเห็นได้ชัดมองมาแต่ไกลเห็นได้เลยนะครับผมช่วยลดอุบัติเหตุด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องโดยสารในเจ้าตัวรุ่นนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาดูเจ้าตัวหน้าจอนะครับในรุ่นของ XLS ตัวนี้นะครับสังเกตได้เลยว่าจอจะมีขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นจอสีเนาะก็มีหลายๆฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับผมเป็นหน้าจอแบบอ่าสัมผัสได้นะครับผมเหมือนแท็บเล็ตเลยเครื่องนึงนะครับผมนี่ ขนาดตัวนี้ขนาดแปดนิ้วเลยนะครับ สามารถสั่งงานได้จากหน้าจออยากใช้อะไรโหมดไหนนะครับกดสั่งหน้าจอได้เลยอ่านี่นะครับผม อ่า นี่นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม หก สปีดนะครับ อ่า นะครับผม อีกอย่างหนึ่งตัวพวงมาลัยของเราก็ยังคงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่นะครับ พวงมาลัย e-pass นะครับ ตกหลุมตกบ่อไม่ต้องกลัวพวงมาลัยสั่น พวงมาลัยส่ายนะครับผม ตัวนี้ช่วยได้จริง ขับที่ความเร็วต่ำในพวงมาลัยจะเบาอยู่แล้ว เป็นที่ขึ้นชื่อของ Ford อยู่แล้วครับ ตัวพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังช่วยประหยัดน้ำมันอีก สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีในรุ่นนี้นะครับผม Open Cab นะครับ ตัว Cab ตัวนี้ก็ Open Cab นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่า Ford เป็นเจ้าแรกเนาะที่ทำตัว Open Cab มานะครับผม ตัวนี้ก็ด้านหลังนะครับผม จะวางของหรือจะให้คนนั่งเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ก็เวลาลูกค้าออกรถไปเราก็จะมีเบาะแคป เบาะแคปใส่ให้ด้วยนะครับ ก็ถามว่านั่งได้จริงไหมนั่งได้จริงนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวนั่งให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าหัวเข่ายังเหลือนะครับผม เข้านั่งได้ ยิ่งถ้าเป็นเด็กเป็น อ่า คนตัวไม่ใหญ่มากนั่งได้สบายนะครับ ไปไหนไกลๆไม่ต้องห่วงนะฮะ สามารถไปได้จริงนะครับ สี่คนเลยนะครับผม อ่า มาถึงตัวหน้าจอฝั่งคนขับนะครับผม หรือเรียกว่าหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็สามารถ เราก็สามารถ อ่า เลือกให้แสดงผลนะครับ อย่างนี่นะครับผม เราอยากดูอะไร เรื่องอะไรนะครับผม Average Trip Timer นะครับผม อ่า นี่ครับ Distance to E นะครับ ก็คือ อ่า เหลือน้ำมันใช้เท่าไหร่ สปีดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็แจ้งรายละเอียดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับผม มาถึงที่ตัวเบาะคนขับนะครับ ก็สามารถตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ อ่า ฮะ ปรับระดับได้สูงต่ำนะครับผม ก็จะได้เหมาะ เหมาะ อ่า ระยะสายตาเวลาคนขับนะครับ ขับรถก็จะได้ อ่า มองเห็นทัศนียภาพนะครับผม ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ตัวนี้สามารถปรับได้ถึง หก ระดับเลยนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ อ่า ตัวเอียงตัวเบาะตัวหลังนะครับ เอียงพนักพิงได้ด้วยเช่นกันนะครับผม อีกอย่างเจ้าตัวนี้เวลาลูกค้าขับรถไปไหนเกิดอุบัติเหตุนะครับผม สองระบบไม่ทำงานนะครับผม เขาเรียกว่าระบบตัดจ่ายน้ำมันนะครับผม กับตัว อ่า ถุงลมนิรภัยทำงานตัวนี้ก็จะมีระบบตัว Emergency Call System นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ อ่า เขาก็จะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ โทรแจ้งเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม เจ้าตัว Ford เองเนี่ยนะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส หรือทุกๆรุ่นเนี่ย คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักนะครับเนาะ ก็หลักๆนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เจ้าตัวกุญแจตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ จะไม่ใช่กุญแจแบบเสียบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผม สามารถกดเปิดปิดได้นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Immobilizer กุญแจนะครับผม เขาเรียกว่ากุญแจที่เป็นระบบอ่านิรภัยไปด้วยนะครับผม เวลาลูกค้ากด อ่าปลดล็อกตรงนี้นะครับผม ประตูเดียวนี่นะครับผม ก็จะเปิดแค่ประตูด้านฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับ แต่ถ้ากดสองครั้งนะครับผม ก็จะเปิดทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ เช่นกันครับตัวนี้นะครับผม ถ้าเวลากดล็อกนะครับ เวลาขับรถมาเปิดประตูเดียวลงประตูเดียวกดล็อกครั้งเดียวนะครับผม ก็ ล็อกเลยนะฮะ แต่ถ้าจะเช็คว่ารถอ่า ล็อกสนิทหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถกดสองครั้งได้นะครับผม อ่า แบบนี้ อ่า ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้ากดปุ๊บสองครั้งเสียงเตือนขึ้นดังสองตื๊ดเนี่ยตื๊ดตื๊ดเนี่ยคือประตูใดประตูหนึ่งไม่สนิทลูกค้าก็กลับมานะครับ กลับมาที่รถมาเช็คประตูได้ว่าตัวไหนมันอ่าประตูฝั่งไหนที่ยังไม่สามารถอ่าที่ยังปิดไม่สนิทเนาะต้องพูดอย่างนี้อ่าเดี๋ยวจะเราจะลองทำให้ดูนะครับ นะครับผมนี่ประตูนี้ปิดไม่สนิทเราเห็นเลยนะฮะว่าปิดไม่สนิท นี่นะครับ ก็จะได้จะได้กลับมาที่ตัวรถนะครับผมแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยของรถของลูกค้าเองนะครับผม อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวกระบะรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ตัว Open Cab ตัวเตี้ยตัวนี้ ถือว่าเท่าที่ผมมองดูนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส ในรุ่นนี้นะครับผมในอ่าราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรเหมือนที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผม ก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดเราให้ถึง สี่สิบแปด งวดเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมชุดแต่งนะครับผมและโปรส่วนลดอ่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมลูกค้าสนใจแบบไหนนะครับผมต้องการขอคำปรึกษาหรือว่ามีอะไรอยากปรึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเจอกันได้นะครับผมในงาน Ford Ranger Day นะครับผมวันที่ เก้าถึงสิบสาม นี้สำหรับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับผมก็โทรเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมยังไงท้ายคลิปนี้ทางลุงนะครับ หัวหน้าที่ปรึกษาการขายนะครับ ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์ก็ขอฝากคุณลูกค้านะครับผมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมรบกวนช่วยกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดติดตามเวลาเรามีแคมเปญอะไรดีๆนะครับผมมีเจ้าตัวไหนที่เป็นไฮไลท์นะครับผมเราจะมาเสนอให้คุณลูกค้ารับทราบอยู่เป็นระยะระยะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ